สวัสดีครับที่รักแฟนเพจทุกท่านนะครับเดี๋ยววันนี้แอดมินต้นนะครับพาไปรับชมรีวิวรุ่น P ยี่สิบเอ็ด กันนะครับที่ผลิตเสร็จวันนี้เลยเดี๋ยวพาไปรับชมรีวิวพร้อมกันครับไปครับ โอเคครับอันนี้ก็เรียกว่ารุ่น P ยี่สิบเอ็ด นะครับงานจะประมาณนี้นะครับมีไฟ warm white นะครับเห็นไหมครับซ้ายขวานะครับสองฝั่งเลยนะครับมีลิ้นชักนะครับสองฝั่งเหมือนกันนะครับแล้วมีเต้ารับไฟนะครับแล้วก็มีสวิตช์ปิดเปิดไฟได้นะครับโอเคครับเดี๋ยวพาไปดูครับ อันนี้นะครับงานด้านหัวเตียงก็จะประมาณนี้นะครับประมาณนี้เลยนะฮะ นี่ครับงานด้านข้างประมาณนี้นะครับนี่ครับฟังก์ชันที่มีให้นะครับก็เป็นสวิตช์ปิดเปิดไฟได้ตรงนี้เป็นหลอด แอล อี ดี นะครับสามารถหาซื้อได้นะครับอันนี้เป็นเต้ารับไฟนะครับแผ่นชั้นวางของนะครับแล้วก็มีลูกลิ้นชักนะครับตรงนี้ด้วยนะครับลูกลิ้นชักก็จะเป็นลูกลิ้นชัก slope นะครับคางหมูตรงนี้นะฮะโอเคครับลูกลิ้นชักเปิดออกมาแล้วใส่ของตรงนี้แล้วก็มีพิเศษอีกก็คือช่องซ่อนของตรงนี้นะครับเราสามารถเปิดออกมาได้นะครับวิธีการใช้งานนะฮะเอามือล้วงตรงนี้นะครับจับตรงนี้นะครับกระตุกขึ้นนะครับแล้วก็ดึงถอยหลังออกมานะฮะเห็นไหมแล้วก็เจอช่องซ่อนของนะครับช่องซ่อนของอันนี้ก็อาจจะเอาไว้เก็บของมีค่านะครับหรือเอ่อสิ่งของอะไรต่างๆที่อาจจะเอาไว้ซ่อนเอาไว้ข้างในนี้นะครับก็มีทั้งสองฝั่งเลยนะครับพอซ่อนเสร็จแล้วเราก็เอาแผ่นชั้นนี้นะครับปิดเข้าไปนะครับแบบนี้เลยนะฮะปิดเข้าไปกดลงนะครับแล้วก็นำลูกลิ้นชักตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้ครับนี่ครับ นี่ครับโอเคครับนี่ครับงานประมาณนี้นะฮะผมตั้งให้ตรงก่อนโอเคนี่ครับงานประมาณนี้ก็จะมีลูกลิ้นชักซ้ายขวาสองฝั่งเลยแล้วก็มีลิ้นชักที่ฐานเตียงด้วยนะครับงานลิ้นชักที่ฐานเตียงเราก็อัปเกรดเป็นหนังทั้งชุดนะครับแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมฮะซ่อนฉากไม่มีฉากเลยนะครับตรงนี้นะครับทั้งชุดเลยนะครับไม้พื้นก็เช่นกันนะครับนะฮะ เป็นไม้พื้นเต็มแผ่นนะครับแบบนี้เลยนะครับเสริมหนังด้วยนะครับก็โครงสร้างด้านล่างเนี่ยเป็นไม้จริงทั้งชุดนะครับเสริม เอ็ม ดี เอฟ กับไม้ particle กันโยกนะครับรับรองว่าแข็งแรงชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับโอเคครับสวัสดีครับ